วันนี้มันหยุด มันหยุด เที่ยวโชว์ ไปนอนเนาะ ไม่น่าจะ เพราะโอดีปีนั้นมาก็ไม่ได้ขึ้นเกาะ ที่ว่าไปก่อนเราไม่ได้ขึ้นเกาะ ที่ว่าไปนี่แหละแต่ว่าที่จำไม่ได้ไม่ได้ขึ้นเกาะ ที่โพสว่าไปเสม็ด โพสเฉยๆแต่ไม่ได้ขึ้นเกาะ
คนเยอะดีเนาะ ไม่เคยมาอย่างนี้เลยเงียบแบบเงียบเหงาอ่ะ ของกินไม่ได้มีเยอะทุกทีมาแบบโอ้โหเจอกี้แทบตัวเองอ่ะ อันนี้เข้าถึงเกาะเสม็ด
เข้าอุทยาน
คนเยอะดีเนาะ ไม่เคยมาอย่างนี้เลยเงียบแบบเงียบเหงาอ่ะ ของกิน ไม่ได้มีเยอะทุกทีมาแบบโอ้โหเจอกี้แทบตัวเองอะ
เด็กตาไปด้วย
อันนี้เข้าถึงเกาะเสม็ด
เข้าอุทยาน
เสม็ดคาบาน่านี่เข้าข้างหลังนี่โคตรสกปรกอะ ข้างหน้าดูสวยอะ อันนี้เราก็เคยมาแล้วที่เรามาตรงนี้
ทางทะเลอยู่ฝั่งโน้น
วิ่ง
<laughs>
Get ready to travel through music like never before. If you're ready, here we go. DJ Totsukan.
ต้องเอาโทรศัพท์อันนี้มันไม่ค่อยเห็น ไกลเลย เห็น ไกลๆเลยนะ
DJ Totsukan.
โอ้ โอ้
ร้อนไหม
เออร้อนมานี่เลย นี่แมวหยอก
DJ ทศกัณฐ์
ต่อตัววะนะ
The last that ever she saw him,
หน้าคน
carried away by a moonlight shadow, he passed on worried and mourning.
โอ้ย
Carried away by a moonlight shadow, lost in a river last Saturday night. Far away on the other side, he was caught in the middle of a desperate fight.
โอ้ยแข็งแรง อ่ะ โอ้ย เก่งจริง
But she couldn't find how to push through.
เก่งหน้าท้องเหรอ
I say, I pray, I see you in heaven far away.
มาตั้งแรง
I say, I pray, I see you in heaven
DJ ทศกัณฐ์
one day.
คนเดียว
One day.
ไม่ลอยหน้าท้องเหรอวะพ่อเมีย
One day.
เฮ้ยท้องมันไม่ไหม้เหรอพี่เอ๋
เออ ไม่โดนเลย
ท้องอ่ะแบบ power hoop อ่ะ
One day I say,
เก่งเก่ง
I pray, I see you in heaven far away. I say, I pray, I see you in heaven
เด็ก
DJ ทศกัณฐ์
one day. One day.
One day.
ค่อยๆลงนะ
One day, finding your way in the dark.
โน่นกำลัง ขึ้น
It's so hard when you're close to my heart. You are there when I'm feeling alone. All I need is for you to come home. You're sweet like chocolate boy. You're sweet like chocolate. You bring me so much joy. You're sweet like chocolate.
โอ้เร็วแล้วเนี่ย เลี้ยวขวาอีก
Shake, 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 shake now.
เฮ้ยมานี่แล้ว อุ้ย สวย ใกล้ๆเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยสวย สวยเนอะ มีอีกกำลังขึ้น ที่เหลืองขึ้นนี่แล้ว ข้างหลังเลยมองไม่เห็น อยู่บันไดได้เดี๋ยวนะ
DJ
อันนี้สามเลย อันนี้สามอัน โอ้ย มองด้วยตาตัวเองสวยอะ มันตีแต่ไอ้นั่นนะเก็บตังค์อะ
R.
จบ เก่งจังเลย
Happy birthday to you. วันนี้วันดีนะฮะ รบกวนคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะปรบมือให้เจ้าของวันเกิดหน่อยครับ Day to you, Day to you. ก็ Happy birthday to you.
มีวันเกิดมาเถอะ
Happy birthday to you.
โต๊ะหลังเนี่ยที่มาเยอะๆแน่
Happy birthday, happy birthday,
ก็รู้ดิ ก็เขามองไปทางนู้นอ่ะ
happy birthday to you.
พร้อมที่ว่ามาเยอะๆริมสุดเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อะไร
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
พายเหรอ เออ
Ma, happy birthday to you.
โอ้แล้วมาบอกทำไม เออ
Happy birthday to you.
ไอ้นกก็ชอบทำอย่างนี้
Happy birthday, happy birthday. วันนี้มีวันเกิดของ พ่อหนุ่มสุดหล่อแล้วก็พี่เอด้วยนะครับ Happy birthday to you.
แล้ว นะ โอ้ย ว่า
มีความสุขมากๆครับผม
ไม่จ่ายเงินทำไม
มีความสุขทั้งปีเลยนะครับ สำหรับ
ชอบเซอร์ไพรส์ไม่ชอบเลย
คุณลูกค้าที่เกิดวันนี้นะฮะ มาพร้อมกัน2คนเลยด้วย happy happy แล้วกันนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะ ร่ำรวยความสุข
บอกว่าไม่ชอบเซอร์ไพรส์นะ แสดงว่าเมื่อกี้ ถึงว่าไปนานจัง อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ก่อนเคยสัญญาอ้ายไว้ว่าสิฮักกันไป
ไม่เป็นติดอ่ะ
จนตายจนเฒ่า
ไม่ร้อยอ่ะ
บ่มีแนวใด
ไม่ร้อยอ่ะ
สิมาพาเขา
ไม่ร้อยอ่ะ
จังใดก็สิบ่ทิมกัน แต่มามือนี้น้องมีคนใหม่ตัดจากใจกับเขาว่าสั่น จะบอกว่าหมด passion กับอ้าย คนเดิม
เกี่ยวแล้วเที่ยวด้วยกันรวมไปในนี้ไปแล้ว
บอกกับอ้าย ว่ามักเขาหลาย อีหลี คน ดี น้ำตาพี่ไหล ผ่านหน่วยร้องได้ช่วยหน่อยนะฮะจะบอกอย่างนั้น จะบอกอย่างนี้เมื่อว่าเขาดีอีหลี ไม่ได้เลยเหตุอีหลี เหตุให้ป่านนี้ ยังว่าบ่ดีไม่ฟีว่าฉัน เขาดีมองใด ตัวอายถือใจ หรือว่าของใหญ่กว่าอายว่าสั้น ให้เว่าจึงไร ก็ไปคือเก่า ก็ย้อนมักเขา ว่า
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้กี่โมงก็ไม่รู้ประมาณ6:30เปิดออกมาก็เป็นทะเลแบบนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปดู รอบๆ หน้าห้องเขาจะมีที่ให้ฉีดเท้าอย่างนี้เลยนะ สะอาดดี เมื่อคืนนอนสบายมากเลย ที่แอร์หนาวได้ยินเสียง ทะเลทั้งคืนอ่ะ เนี่ย สวยมาก นี่เดินแบบนี้ป่ะ อ๋อ ดีค่ะ <laughs> เป็นเจอพี่เก๋มันนั่งอยู่เลยเนี่ยตรงเนี่ยเห็นไหมปวดเลยนะ
น้ำมันขึ้นมาถึงนี่เลย เนี่ยนก
เมื่อวานก็นั่งกินข้าวที่นี่ ของโรงแรม นี่ไงต้นหูกวาง อยู่ข้างนั้นมีป่าวะ
เล่นน้ำดีกว่า
ไม่รู้ เดี๋ยวนะทำไม่ทัน อันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูทางสระว่ายน้ำว่าเป็นไงบ้าง มันจะเป็นข้างหลัง ข้างหลังรีสอร์ทแล้ว เช้าเย็นไม่ค่อยมีคนมาเล่นประมาณกี่โมงนิดนึง
ก็บอกมีเรือ ไม่ใช่
อันนี้มีเรือแคนูเหรอเรียกเรือแคนูปะ ไม่ใช่ด้วยนะ
เรือคายัก
เรือคายัก โทรศัพท์กลับหัว <laughs> บอร์ดเหรอ
อืม
ไม่มีคนเล่นแต่เช้าเลย เสียงทะเลเป็นไง โอ้โห ดูรองเท้าดิ เหมือนแต่เช้าเลย โอ้ เข้าไปไงขึ้นไปสูงๆ
อืม
อุ้ยหนึ่งสองสาม อุ้ย
เออผาร่วงเลยนะ
น่ากลัว ต้องเกาะไว้นะ เฮ้ยอย่าผลักอย่า
<laughs>
ดูยุงเสม็ดตัวโคตรใหญ่ โอ๊ย นี่ตายซะ เอา หล่นนะเว้ย พายไปถึงไหนไกลล่ะคนถ่ายอยู่ตรงนี้ เอา เอาเอาเอา โอ้ย โอ้โห อือหือยืดเหยียด